พื้นที่ระยองเนี่ยตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับพุ่งอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่พบคลัสเตอร์ใหม่จากฟาร์มเห็ด ฐานะของผู้ว่าสั่งตั้งโรงพยาบาลสนามในฟาร์มเห็ดเป็นการด่วน ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอแกลงจังหวัดระยองนายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดระยองก็เรียกประชุมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอแกลงเรียกเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดครับแล้วก็ทางอำเภอแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เพื่อที่จะติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในบริษัทฟาร์มเห็ดระยองแอนด์วีวีไบโอเทคจำกัด อยู่หมู่ 5 ตำบลเนินค้ออำเภอแกลงครับหลังจากที่พบผู้ติดเชื้อซึ่งเป็นแรงงานทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชารวมถึงแรงงานชาวพม่ารวมแล้วเนี่ย105 ราย ก่อนที่จะเดินทางไปตรวจสถานที่ฟาร์มเห็ดแล้วก็ตรวจความพร้อมสถานที่ที่จะใช้เป็นที่กักตัวเฝ้าระวังผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ติดเชื้อภายในฟาร์มเห็ดอีก 2 แห่งก็คือสถานปฏิบัติธรรม มณฑปหมู่ 3 ตำบลเนินค้อและที่โรงแรมแห่งหนึ่งริมชายหาดแหลมแม่พิมพ์ตำบลกล่ำ ซึ่งเจ้าของก็เป็นญาติกับเจ้าของฟาร์มเห็ดเช่นเดียวกันครับ นายชนะเอี่ยมแสงก็ยังบอกนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยได้รับฟังรายงานสถานการณ์พบฟาร์มเห็ด มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับซึ่งมีแรงงานทั้งชาวไทยและชาวต่างด้าวทำงานอยู่ถึง 159 คน สภาพสถานที่ทำงานเนี่ยเป็นห้องแอร์ค่อนข้างแออัดนะครับเหมาะกับการแพร่เชื้อ แล้วก็พบผู้ติดเชื้อแล้วทั้งสิ้น 105 ราย มีการนำตัวเข้าทำการรักษาเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนคนงานที่เหลือและผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดอีก 71 คนซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยไปเช่าบ้านพักอยู่นอกฟาร์มเห็ดเนื่องจากในฟาร์มเห็ดไม่มีที่พักทางนี้ก็ได้สั่งการครับให้ตามตัวเข้ามารับการกักตัวภายในโรงพยาบาลสนามที่ฟาร์มเห็ดและสถานที่กักตัวทั้ง2แห่งที่ได้เตรียมไว้ก่อนหน้านี้รวมทั้งให้เจ้าที่เร่งคัดกรองชาวบ้านที่อยู่ใกล้ฟาร์มเห็ดด้วยนะครับ2หมู่บ้านก็คือหมู่ 5 ตำบลเนินค้อและหมู่ 3 ตำบลกล่ำ แล้วก็หมู่บ้านอื่นๆนะครับที่อยู่ในพื้นที่ตำบลใกล้เคียงกันซึ่งถ้ามีความจำเป็นก็จะต้อง มีการปิดหมู่บ้านเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการสั่งปิดตลาดนัดทั่วทั้งอำเภอยกเว้นตลาดที่มีมาตรฐานแล้วก็ปิดโรงเรียนอีก3แห่งก็คือโรงเรียนวัดกลางกล่ำโรงเรียนวัดโพรงช้างเผือกและโรงเรียนวัดเขากระโดนก็เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดในวงกว้างต่อไปครับ